งานนี้ฟันธงได้เลยฮะระหว่างโจไบเดน นะครับกับทรัมป์ยังไม่จบงานนี้มีการเอาคืนกันแน่นะครับส่วนเขาจะเอาคืนกันในรูปแบบไหน ในรูปแบบอย่างไรนะฮะต้องมาจับตามองกันนะเพราะทรัมป์มีคดีเก่าๆคงค้างคงคาไปมากแต่จนถึงขณะนี้ สหรัฐอเมริกาไม่เคยมีการนะครับจับกุมดำเนินคดีนะครับหรือเอาประธานาธิบดีเข้าคุกมาก่อนเลย นะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้คงจะเป็นประเด็นนะครับที่เกี่ยวข้องกับสหรัฐอเมริกาและสถานการณ์โควิด สิบเก้า และรวมถึงเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับมาดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับ นักการเมืองอีกรายหนึ่งนะครับเป็นอดีตรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของซิมบับเวเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า นะครับเขาชื่อชิบูชิโซ โมโยรัฐมนตรีต่างประเทศของซิมบับเวนะครับเสียชีวิตหลังติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากการเปิดเผยของจอห์น นะครับ ซารัมบาโฆษกของ ประธานาธิบดีนะครับโมโมโยอดีตทหารระดับสูงนะครับซึ่งเป็นคนแถลงรัฐประหารโรเบิร์ต มู บาเบนะครับอดีตประธานาธิบดีผู้ล่วงลับที่ครองอำนาจอย่างยาวนานในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเจ็ด เสียชีวิตที่โรงพยาบาลท้องถิ่นแห่งหนึ่งนะครับจากการเปิดเผยของ ชารัมบานะครับก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับเป็นนักการเมือง ตอนนี้ก็ปรากฏว่ามีนักการเมืองนับสิบคนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เสียชีวิตไปเกือบสิบคนเลยทีเดียวนะครับในขณะที่ออกฟอร์ดแล้วก็เอสตราเซเนกาเตรียมผลิตวัคซีนใหม่สู้โควิด สิบเก้า กลายพันธุ์ที่กำลังขยายตัวไป หกสิบ ประเทศทั่วโลก บรรดานักวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด นะครับกำลังเตรียมการสำหรับการเร่งฉีดวัคซีนเวอร์ชันใหม่นะครับเพื่อต่อสู้กับการปรากฏตัวของการกลายพันธุ์ของโควิด สิบเก้า ที่แพร่กระจายไป ง่ายกว่าตัวเดิมซึ่งถูกพบในสหราชอาณาจักรในแอฟริกาบราซิลและ จากรายงานของเทเลกราฟนะครับรายงานของเทเลกราฟที่อ้างยืนยันคำยืนยันของออกฟอร์ดระบุว่าคณะทำงานที่อยู่เบื้องหลังวัคซีนของออกฟอร์ด และเอสตราเซเนกานะครับกำลังทำการศึกษาความเป็นไปได้เพื่อจัดรูปแบบทางเทคโนโลยีซึ่งตอนนี้ก็พบว่าเกิดการแพร่ระบาดอย่างหนักฮะ ปรากฏว่ามีการเผยแพร่คลิป นะครับแฉผู้คนในสถานกักโควิด สิบเก้า ตั้งวงเล่นไพ่กันสบายใจเฉิบ นะครับซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นฮะ นะฮะซึ่งปรากฏว่าเขาพาดหัวบอกว่าคุณอาจเคยได้ยินข่าวมาบ้างว่าคนเหล่านี้ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากอยู่ในศูนย์กักโรคนะครับและยังคงไม่เป็นที่แปลกใจว่าพวกเขาหาหนทางคลายเครียดนะครับแต่ในมาเลเซียกลายเป็นเรื่อง เลยเถิดฮะ ปรากฏพวกเขาใช้เวลาว่างในการตั้งวงจั่วไพ่กันอย่างครื้นเครงนะครับเพิกเฉยต่อการเว้นระยะห่างทางสังคม นะครับหนำซ้ำยังอาจเป็นตัวซ้ำเติม สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อีกนะซึ่งเป็นการอัพ Facebook ที่อัปโหลดโดยกลุ่ม นะครับ วี อาร์ Malaysia นะครับของชายคนหนึ่งที่บันทึกภาพบรรดาคนไข้ในสถานกักกันกำลังแยกแยกกันเป็นกลุ่มๆเพื่อตั้งวงเล่นไพ่นะครับอันหน้า กันอย่างขมักเขม้นเพื่อฆ่าเวลาระหว่างใช้ชีวิตอยู่ในสถานกักโรคซึ่งตอนนี้ มาเลเซียโควิด สิบเก้า ติดอย่างหนักนะครับแล้วก็รัฐบาลต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน นะครับในขณะที่ยอดการเสียชีวิตในสหรัฐอเมริกาจากโควิด สิบเก้า นะครับก็ปรากฏว่าต้อนรับประธานาธิบดีคนใหม่หรือโจไบเดน นะครับแซงหน้าจำนวนทหารที่ตายในสงครามโลกครั้งที่สอง ยอดผู้เสียชีวิตโควิด สิบเก้า ในสหรัฐอเมริกาแซงหน้าจำนวนนายทหารอเมริกันที่ตายในสงครามโลกครั้งที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากข้อมูลของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะครับจากการติดตามของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์พบว่ายอดผู้เสียชีวิตจากไวรัสโควิด สิบเก้า แตะระดับนะครับ สี่แสนห้าพัน คน ขณะที่ข้อมูลของกระทรวงกิจการทหารผ่านศึก ระบุว่ามีกำลังพลของกองกำลังอเมริกันเสียชีวิตในสงครามโลกนะครับครั้งที่สองอยู่ที่ สี่แสนกับ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า คนนะครับทั้งจากการสู้รบและในเชิงสถานการณ์ที่ไม่ได้ทำการต่อสู้ตัวเลขดังกล่าวตอกย้ำถึงต้นทุนอันแสนแพงของโควิด สิบเก้า ในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเริ่มการดำรงตำแหน่งเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ได้ทำพิธีสาบานตน นะครับในขณะที่ จีนนะครับได้ออกมาตรการคว่ำบาตรนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาและเจ้าที่ระดับสูง ยี่สิบเจ็ด คนในยุคของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ จีน ระบุว่าต้องการความร่วมมือกับรัฐบาลใหม่ของสหรัฐอเมริกานะครับของโจไบเดน แต่ขณะเดียวกันก็แถลงคว่ำบาตรไมค์ปอมเปโออดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ <coughs> นะครับเขาบอกว่าเป็นผู้ปิ้นปล้อนตลบตะแลง และเจ้าที่อื่นๆอีก ยี่สิบเจ็ด คน ภายใต้รัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์การเคลื่อนไหวนี้ นะครับเป็นสัญญาณความโกรธเคืองของจีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อไมค์ปอมเปโอใช้วันสุดท้ายของการดำรงตำแหน่งกล่าวหาปักกิ่งว่ามีพฤติกรรมเข้าข่ายฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และก่ออาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติจากการกดขี่ชาวมุสลิมอุยกูร์ในซินเจียงคำกล่าวหาดังกล่าวนะครับ เอนโทนี บิชเคนนะครับตัวเลือกของไบเดนในฐานะรัฐมนตรีต่างประเทศก็มีมุมมองเช่นเดียวกัน ในความเคลื่อนไหวที่ละทิ้งความสัมพันธ์กับวอชิงตันในยุคทรัมป์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนประกาศคว่ำบาตรถ้อยแถลงหนึ่งที่ประกาศบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของกระทรวงในช่วงเวลาที่โจไบเดนกำลังทำพิธีสาบานตนพอดิบพอดีฮะซึ่งก็หมายความว่า จีนก็เอาคืน นะครับแล้วก็พร้อมจะเจรจากับโจไบเดน ในขณะที่พอโจไบเดนเข้าดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีสิ่งแรกที่เขาทำและเขาพูดไปก่อนหน้านั้นแล้วคือยกเลิกนะครับลงนาม คำสั่ง สิบห้า ฉบับยกเลิกนะครับเพิกถอนนโยบายของทรัมป์ตั้งแต่เรื่องกำแพงยันสภาวะอากาศเขาบอกไว้แล้วนะครับว่าเขาจะทำแบบนี้ ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับของสหรัฐอเมริกาลงนามในคำสั่งบริหารและคำสั่งอื่นๆรวม สิบห้า ฉบับนะครับภายหลังเสร็จสิ้นพิธีสาบานตนรับตำแหน่งโดยมีคำสั่งเพิกถอนนโยบายเก่าของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์รวมไปถึงมาตรการใหม่ๆที่มุ่ง ผลในการต่อสู้โควิด สิบเก้า และแก้ไขปัญหาโลกร้อน นะครับโจไบเดนได้ลงนามนะครับคำสั่งบันทึกข้อความและคำสั่งอื่นๆอีกหลายฉบับนะครับในห้องทำงานรูปไข่ ที่ทำเนียบขาวนะครับประกาศต่อสื่อมวลชนว่าไม่มีเวลาให้เสียอีกต่อไปแล้วนะครับซึ่งก็ โจไบเดนก็ไม่สนจัดหนักเลยนะครับสำหรับทรัมป์ ในขณะที่ เซอร์ไพรส์นะครับของทรัมป์ที่ให้กับโจไบเดนทิ้งจดหมายน้อยสุดอบอุ่นไว้ให้แต่ไม่ขอเผยเนื้อหา ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับแห่งสหรัฐอเมริกา นะครับได้ รับจดหมายแสดงความมีน้ำใจยิ่ง นะครับที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ทิ้งไว้ให้กับตนเอง นะครับก่อนจะขนครอบครัวย้ายออกจากทำเนียบขาว โจไบเดนเซ็นคำสั่งบริหารหลายฉบับในวันแรกในการดำรงตำแหน่งนะครับบอกว่าไม่ขอเปิดเผยหนังสือ ที่ทรัมป์ส่งมาเพื่อเป็นการให้เกียรติแก่ทรัมป์ประธานาธิบดีได้เขียนจดหมายอันแสดงน้ำใจไมตรีอย่างยิ่งนะครับและเนื่องจากเป็นจดหมายส่วนตัวจึงไม่ขอกล่าวถึงเนื้อหาจนกว่าจะได้พูดคุยกับเขาก่อนแต่บอกว่า มีน้ำใจมากนะครับอดีตผู้ช่วยอาวุโสของทรัมป์คนหนึ่งแย้มกับ ซี เอ็น เอ็น ว่านะครับจดหมายดังกล่าวเป็นข้อความส่วนตัว ที่ทรัมป์อวยพรให้ สหรัฐอเมริกาประสบความสำเร็จและขอให้รัฐบาลชุดใหม่ดูแลประเทศให้ดี โดยการเขียนจดหมายถึง ไบเดนเป็นหนึ่งในภารกิจท้ายๆที่ทรัมป์ได้ทำก่อนจะเดินทางออกจากทำเนียบขาว นี่คือปรากฏการณ์ ในเชิงงานวิเคราะห์ นะครับขณะนี้ต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ถึงแม้ว่าทรัมป์ นะครับที่มีการคาดหมายกันว่าจะมีการนิรโทษกรรมตัวเอง ก่อนจะ <coughs> ลาจากตำแหน่งก็ปรากฏว่าทรัมป์ไม่ได้มีการนิรโทษกรรมตัวเอง มีคนตั้งคำถามกับผมว่า นะครับสถานการณ์มันจะเป็นยังไงจะรุนแรงขึ้นไหมหลังจากที่มีการชุมนุม เกิดขึ้นห้าสิบรัฐทั่วสหรัฐอเมริกาไม่ยอมรับนะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ดูท่า นะฮะโจไบเดนเข้าดำรงตำแหน่งแล้วน่าจะจบหรือเปล่านะครับจดหมายลับมันจะเป็นยังไงจะส่งผลอะไรต่อไป ในเชิงงานวิเคราะห์ตอนนี้ก็คงยังไม่จบยังจะ go so big ต่อไปสำหรับสหรัฐอเมริกานะครับโดยเฉพาะเรื่องราวที่เกี่ยวพันกับประเทศจีน นะครับในขณะที่โควิด สิบเก้า ตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยังหนักนะครับแต่ประเด็นการสอบสวนจนถึงขณะนี้ขณะนี้ทิศทางของโจไบเดนยังไม่ชัดเจนฮะ ว่าจะไปทิศทางไหนแต่อย่างไรก็ตามโจไบเดนเมื่อเข้ามาดำรงตำแหน่งยกเลิกทุกอย่างที่เป็นคำสั่งของทรัมป์ แล้วจะออกนโยบายใหม่นะครับโอกาสที่อเมริกันชนจะหายมีไหมตอนนี้เขาใช้วิธีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เป็นสำคัญในเชิงงานวิเคราะห์คนสหรัฐอเมริกายังคงตายอย่างต่อเนื่องฮะตายก็ใกล้เคียงกับสงครามโลกครั้งที่สองที่อเมริกันชนนั้นไปเป็นทหารและเสียชีวิตจากสงครามโลกนะครับสถานการณ์โดยรวมในเชิงงานวิเคราะห์นะครับในสหรัฐอเมริกากำลังแย่นะครับโควิด สิบเก้า กำลังติดอย่างหนัก ไปทั่วโลกในเฟสที่สี่แต่ในสหรัฐอเมริกาก็ติดเป็นสิบครั้งแล้ว ในเชิงงานสังเคราะห์งานนี้ฟันธงได้เลยฮะระหว่างโจไบเดน นะครับกับทรัมป์ยังไม่จบงานนี้มีการเอาคืนกันแน่นะครับส่วนเขาจะเอาคืนกันในรูปแบบไหน ในรูปแบบอย่างไรนะฮะต้องมาจับตามองกันนะเพราะทรัมป์มีคดีเก่าๆคงค้างคงคาไปมากแต่จนถึงขณะนี้ สหรัฐอเมริกาไม่เคยมีการนะครับจับกุมดำเนินคดีนะครับหรือเอาประธานาธิบดีเข้าคุกมาก่อนเลย นะครับและที่สำคัญก็คือถึงแม้ว่าทรัมป์จะเป็น เอ่อเรียกว่าประธานาธิบดีคนที่สองที่ถูกถอดถอนจากสภาล่างแต่สภาสูงก็ยังไม่ได้มีการถอดถอนทรัมป์เป็นรอบที่สองแต่ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้น โดยภาพรวมนะฮะในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาประเทศไหนได้รับประโยชน์สูงสุดจากเหตุการณ์ทั่วโลกขณะนี้ประเทศที่รับประโยชน์สูงสุดคือรัสเซีย นะครับรัสเซียได้ประโยชน์สูงสุดจากความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาหลังจากที่รัสเซียนะครับเคยให้การสนับสนุนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีเมื่อปี สองพันสิบหก ซึ่งมีการสอบสวนเรื่องนี้แล้วก็มีความพยายามจะเอาผิดคนใกล้ชิดนะฮะทรัมป์แล้วก็ตัวทรัมป์เอง เรื่องของการได้รับการสนับสนุนจากรัสเซียซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจนะฮะของ ฝั่งของสหรัฐอเมริกา เรื่องโควิด สิบเก้า ยังคงติดกันอย่างต่อเนื่องนะถึงแม้ว่าจะมีวัคซีนโควิด สิบเก้า เข้ามาแล้วก็ตาม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนชนิดไหนๆตอนนี้ที่ขายดีที่สุดเป็นวัคซีนของฝั่งสหรัฐอเมริกาและก็ของอังกฤษจอห์นสันแอนด์จอห์นสันก็บอกว่าจะผลิตวัคซีนที่ฉีดได้เข็มเดียวจบหลังจากที่มีปัจจุบันนี้วัคซีนต้องฉีดถึงสองเข็ม ในระยะแรกนะครับโดยส่วนใหญ่ก็พบกับอาการป่วยอาการข้างเคียงรวมทั้งการเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนในหลายประเทศฮะตอนนี้เขาก็อยู่ในระหว่างการแก้ไขอย่างไรก็ตามใครฉีดก่อนฮะ ก็เสี่ยงก่อนประเทศที่ฉีดวัคซีนก่อนโดยส่วนใหญ่ฮะก็เป็นประเทศที่เกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างหนักและมีอัตราเสี่ยงค่อนข้างจะสูงประเทศที่ฉีดที่หลังรอจังหวะให้ดีฮะโอกาสเสี่ยงก็น้อยลง นะครับแล้วก็ถ้าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้นั่นหมายความว่าจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับประเทศนั้นๆ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ปกครองไพฟ้าด้วยความรักด้วยธรรมโดยแท้จริง ราชันผู้ยิ่งใหญ่ ก้องไปทั้งฟ้าดินพระทรงพรในทศพิธ ราชธรรม พระชี้นำให้มีความรักและสามัคคี King of Kings
โ
King of Kings, King of Kings, King of